อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ channel วาว่านะครับก็เนี่ยเป็นช่องใหม่ของพี่วานะครับชื่อวาว่าแอปนะครับก็ยังตอนนี้ยังไม่มีคลิปอะไรลงนะครับในช่องวาว่าแอปซึ่งคลิปที่จะลงในวาว่าแอปเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่พี่อัดลงเองแล้วก็ พี่จะให้น้องๆนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าคลิปไหนน่าสนใจนะครับแล้วพี่ก็จะให้เครดิตเหมือนคุณขอมาเราจัดให้นะครับ อาจจะขึ้นเครดิตให้เหมือนคุณขอมาเราจัดให้แล้วก็ อาจจะมีจับของรางวัลแจกใน channel นั้นนะครับเดี๋ยวกติกาเดี๋ยวบอกกันอีกทีใน channel วาว่าแอปนะครับซึ่งพี่ก็จะ หาแอปใหม่ๆนะครับแอปที่อยู่ใน Play Store หรือใน App Store ที่น่าสนใจมารีวิวหรือแอปที่น้องๆแนะนำเข้ามาครับพี่ก็จะมารีวิวให้ดูกันครับ เผื่อใครสนใจอยากเล่นแอปไหนจะได้ไม่ต้องไปโหลดเองครับจะได้มีนี่ตัวอย่างเป็นอย่างนี้นะครับเข้าไปข้างในแอปเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าน่าเล่นก็เข้าไปเล่นกันถ้าไม่น่าเล่นก็ไม่ต้องโหลดให้เสียเวลาให้เปลืองเน็ตนะครับมานั่งดู YouTube ให้เปลืองเน็ตก็พอแล้ว <laughs> ก็เปลืองเน็ตเหมือนกันนะพี่อะไรประมาณนี้ครับจริงๆก็มีแค่นี้แหละก็ฝากไว้นะครับเพราะเดี๋ยวจะเริ่มลงคลิปในช่องวาว่าแอปแล้วนะครับจะเริ่มลงคลิปในช่องวาว่าแอป หลายๆคนคงมีคำถามว่าทำไมถึงไม่รวมกันใช่ไหมที่ไม่รวมกันเพราะว่าช่องวาว่านะครับเป็นช่องที่พี่อยาก ลงเกมตามที่พี่เล่นณเวลานั้นณตอนนั้นนะครับก็คือเกมที่พี่เล่นณช่วงเวลานั้นอย่างช่วงก่อนพี่เล่นมิวพี่ก็จะลงแต่มิวช่วงนี้พี่มาเล่น mobile พี่ก็จะลงแต่ mobile ทำไมพี่ไม่ลงพร้อมกันหลายๆเกมในช่องนี้ ซึ่งบางวันพี่ลง 3-4 คลิป 5 คลิปมันก็จะทับทับทับกันเข้าใจนะครับคนที่ก็จะเลือกดูเขาก็เลือกดูครับ ก็เหมือนกันครับเหมือนกับพี่ก็อยากจะแบ่งสาขาครับแบ่งสาขาไปครับไปอีกช่องหนึ่งครับเพื่อที่จะง่ายกับการจัดการของพี่ด้วยนะครับจะได้ จัดการง่ายขึ้นแล้วก็ เขาเรียกอะไร แบ่งประเภทได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับก็เลยเป็นช่องวาว่าแอปนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับทีนี้เรามาพูดถึง Mobile Legends นะตอนนี้ครับนะกลุ่ม LINE ครับกลุ่ม LINE เมื่อเช้าโดนเกรียนไป1กลุ่มนะครับก็มีคนเข้าไปลบออกหมดเลยซึ่งถามว่าพี่เดือดร้อนไหมไม่ เพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่ม LINE พักหลังเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปนะครับพี่สร้างกลุ่ม LINE มาเพื่อจุดประสงค์เพื่อให้ทุกคนได้มีเพื่อนเล่นกันครับเหมือนตอนนี้ที่สร้างกลุ่มเฟซขึ้นมาก็จุดประสงค์เดียวกันครับให้หลายๆคนได้มาแชร์ประสบการณ์ได้หาเพื่อนเล่นครับในกลุ่มเพราะว่าหลายๆคนเล่นเกมไม่มีเพื่อนมันไม่สนุกหรอกครับเกมแบบนี้เล่นต้องมีเพื่อนครับการเล่นเกมก็เพื่อหาเพื่อนเหมือนกันครับส่วนมาก คนเล่นเกมก็เพื่อหาเพื่อนด้วยครับ ก็กลุ่มเฟซตอนนี้ก็เป็น Mobile Legends TH วาว่านะครับเข้ากันมาได้ครับส่วนกลุ่ม LINE เนี่ยตอนนี้ พี่ขอ หยุดรับคนเข้ากลุ่มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะ ไปเปิดใน เปิดในเฟซอีกทีนึง เปิดในเฟซหมายถึงว่าก็คือพี่ก็จะคัดคนนะครับจากเฟซเนี่ยจากกลุ่มเฟซเข้าไปในอยู่กลุ่มไลน์นะครับอาจจะกลุ่มละ50คนหรือ100คนพี่จะคัดอีกทีนึงทีเนี้ยเราจะได้เห็นหน้าเขาก่อนที่จะเข้าไปกลุ่มไลน์ครับ มันก็จะมีการเกรียนน้อยลงครับหรือใครมันจะปลอมตัวเข้ามาเพื่อจะมาทำเรื่องเหี้ยๆก็เรื่องของมันครับแต่ทีนี้เราก็จะได้มีการคัดกรองมากขึ้นครับจากก่อนหน้านี้กลุ่มไลน์เนี่ยพี่จะไม่ให้ใครแอดเข้ามาเลยพักหลังๆเนี่ยพี่ไม่ได้เข้าไปดูแลครับก็เริ่มมีการเปลี่ยนรูปกลุ่มเปลี่ยนชื่อกลุ่มถึงขั้นล่าสุดที่เนี่ยโดนมาเตะคนออกกลุ่มหมดซึ่งไลน์เนี่ย อำนาจการสร้างกลุ่มให้เราเป็นคนสร้างนะครับแต่พอเรารับคนเข้ามา คนที่เข้ามาสามารถเตะใครก็ได้สามารถเปลี่ยนชื่อกลุ่มก็ได้สามารถเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้ซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจว่าไลน์ให้อำนาจพวกนี้มาทำไมครับจริงๆไลน์ควรจะให้อำนาจแต่คนสร้างกลุ่มนะคนที่เข้ามาก็ต้องยอมรับในกฎของกลุ่มนะครับสำหรับคนที่ไม่ยอมรับในกฎของกลุ่มก็มีแต่พวกเกรียนที่ไม่รู้จะเข้ามาทำไมครับ มาทำลายคำว่าเพื่อนของคนในกลุ่มหลายๆคนที่เขาเข้ามาพูดคุยแล้วก็ได้เพื่อนกัน ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ก็หลักๆตอนนี้นะครับก็เป็นกลุ่มเฟซ Mobile Legends TH ว่าเข้ามาได้ครับไลฟ์สดเกือบทุกวันครับไลฟ์สดเกือบทุกวันถ้าพี่ว่างครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มีพี่ ไปพากอยู่ในกลุ่ม Mobile Legends ใหญ่นะครับ Mobile Legends ก็คือกลุ่มของเพจ Mobile Legends เลยครับ เพจของเกมเลยครับซึ่งคลิปล่าสุดที่น้องบอกว่าโอ้มันไม่ค่อยชัดเลยพี่เป็นคลิปที่พี่อัดมาจากไลฟ์สดนะครับมันก็จะได้แค่นี้แหละ เป็นคลิปที่พี่อัดมาจากในเฟซเผื่อน้องๆอยากดูครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากดูชัดๆก็ไปดูในกลุ่มพี่ก็ได้นะครับหรือเป็นดูที่หน้าเพจวาว่าครับหรือไปดูที่ ในเพจ Mobile Legends ก็ได้ครับได้เหมือนกันครับส่วนมีหลายๆคนบอกว่าพี่วาว่าทำไมหยิ่งจังไม่ตอบเขาทักทายไม่ตอบในเกมพี่ยืนยันคำเดิมนะครับ หลายคนบอกว่าดังแล้วหยิ่งไม่จริงครับ เพราะว่าไม่ตอบมาตั้งแต่ไม่ตอบมาโคตรนานแล้วครับเรื่องตอบเวลาอัดคลิปนี่พี่ไม่ตอบมานานแล้วครับพี่ก็ยังยืนยันคำเดิมครับพี่เข้าไปเพื่อเล่นเกมครับไม่ได้ไปตอบคำถามครับ พี่ไม่ได้เข้าไปตอบคำถามครับพี่เข้าไปเพื่อเล่นเกมนะครับแล้วก็ ถามว่าหยิ่งไหมก็ไม่ได้หยิ่งครับถ้าคนหลายๆคนเคยเข้าไปดูไลฟ์สดจะรู้ครับ คือพี่ไม่สามารถแคร์คนไม่กี่คนที่อยู่ในคลิปกับแคร์คนที่เขาดูคลิปแล้วต้องมานั่งดูหน้าแชทครับ พี่ขอแคร์คนที่ดูคลิปดีกว่าครับเขาเข้ามาดูคลิปพี่นะครับเขาไม่ได้มานั่งดูหน้าแชทนะครับ ต้องเข้าใจประสงค์จุดประสงค์นี้ด้วยนะครับคนเขาเข้ามาดูคลิปไม่ได้มาดูหน้าแชทแล้วก็เรื่องที่บอกว่าพี่ไม่ลงคลิปแพ้นู่นนี่นั่นช่องเพื่อความบันเทิงครับ การลงคลิปเนี่ยพี่ก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยพี่ต้องโชว์เก่งถึงจะลงได้ถ้าคลิปไหนแพ้แล้วมันสนุกแล้วมันพี่ก็จะลงเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดคลิปไหนมันแพ้แล้วมันไม่สนุกครับใครจะเข้ามาดูครับนี่ช่อง YouTube เพื่อความบันเทิงครับไม่ได้ช่องเรียลลิตี้เกาะติดชีวิตวาว่านะครับที่จะต้องลงทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ให้เข้าใจเฉยๆนะครับ ส่วนคนที่เขายัง เข้ามาพิมพ์ด่านู่นนี่นั่นปล่อยเขาไปครับเพราะว่าเขามาพิมพ์ด่าพี่ก็กดบล็อกทิ้งอย่างเดียวครับมันไม่ได้มีค่าอะไรกับเราครับ เราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกชอบเราได้อยู่แล้วนะครับอย่างที่พี่เคยบอกไว้ในไลฟ์สดครับเพราะว่าคนทั้งโลกนี่มีไม่รู้กี่สิบล้านกี่ร้อยล้านกี่พันล้านคนนะครับถ้าเกิดเขาชอบพี่หมดเนี่ยยอด sub พี่คงพุ่งไปแล้วนะครับ ก็มีคนชอบพี่อยู่แค่ 17,000 18,000 คนก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่เห็นจะยากเลยครับ คิดง่ายๆครับ ก็ คงฝากไว้เรื่องพวกนี้แค่นี้นะครับเรื่องพวกนี้ครับเดี๋ยวบ่นก็ยาวเหมือนเดิมครับพี่นี่แม่งพูดทีไรน้ำไหลไฟดับทุกทีใช่ไหมก็อย่างที่บอกครับ พี่ทำคลิปเพื่อความสนุกถ้าเกิดใครอยากร่วมสนุกก็เข้ามาในกลุ่ม Mobile Legends TH ว่าได้นะครับแล้วก็มีอะไรแนะนำติชมได้ครับไม่ว่ากันครับส่วนตัวพี่ก็ อายุ 32 แล้วครับใกล้แล้วครับอีกประมาณ10กว่าวันครับอย่างที่บอกครับหลายคนอาจจะไม่รู้ครับก็บอกไว้ตรงนี้แล้วกันครับ32ครับ2 เมษายน 2528ครับอีกไม่กี่วันเอง ใกล้แล้วใกล้แล้ว อายุมันเป็นแค่ตัวเลขนะครับอย่าไปนับมันเยอะครับ นับแค่เลข3ก็พอแล้ว <laughs> ก็โอเคครับ ก็ ยังนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรเนี่ยนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรจริงๆรู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างที่อยากจะพูดนะแล้วก็บางทีพอพี่เป็นคนอัดคลิปสดอยู่แล้วพี่ไม่มีสคริปต์ไง เนี่ยพี่ก็ดิฟมาเรื่อยๆครับ ก็จบคลิปนี้แค่นี้ละกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ